เย้ เฮ้ย
พี่ทำเป็นไรอ่ะ
โอ้ยพี่หนู ไหนพี่หนูบอกว่าจะแมงมุมแกล้งตายไงแล้วตัวนี้เอามาทำไม
เป็นห้องของเขาครับห้องพักผ่อน
นี่นี่นี่คือนี่คืออะไรครับ
ตายแล้ วแล้วแล้วแล้วสองพี่น้องจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยต้องมาดูโชว์แมงมุมในที่นอนของพี่หลามตัวใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
นี่คืองูหลามนะครับ เออเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะเอาเอาแมงมุมมาแกล้งตายครับ
เพื่อความสัมพันธ์อันดี เราทักทายพี่หลามเขาสักหน่อยดีไหมครับ <laughs> พี่หลามแนะนำตัวเองหน่อยครับเออสวัสดีครับผมชื่อโบครับ <laughs> ผมหล่อไหมครับ <laughs> รู้จักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วงั้นพี่แท่งน้องป้าและคุณผู้ชมเชิญรับชมการเลื้อยของพี่โบไปพลางๆก่อนนะครับตัวเนี้ยเอ้ยบอกให้นะโกอินเตอร์มาแล้วนะครับคุณ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
พี่ครับนอกจากเออนอกจาก
ผู้ชมโอ้โห
อยู่เฉยๆได้ไหม
ออกไปตรงนี้เลย
พี่ครับแล้ว เดี๋ยวพี่จะโชว์ความสามารถของของตัวอื่นยังไงมีโชว์อีกไหมครับพี่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโชว์แมงมุมให้ดูก่อนแล้วกันครับ
ได้ครับ
ครับครับ
นะฮะเอองั้นเราลาโบตรงนี้ครับบ๊ายบายโบ
เสร็จแล้ว
เวลาเราไปถ่ายหนังถ่ายละครเนี่ยมันมีบางบางบทเนี่ยหลงเข้าไปใน
ครับ
ในบ้านร้าง
อืม
แล้วในบ้านร้างเนี่ยสื่อให้มันมีความร้างยิ่งขึ้นคือให้ความวังเวงอ่ะ
อ่า
ก็จะมีซากแมงมุมนอนตาย
งั้นเดี๋ยวพี่หนูโชว์เลยครับความสามารถพิเศษของแมงมุม
ก็คือเราเราก็ถือมันในท่าที่มันสามารถจับมันได้ได้มั่นอ่ะมั่นมั่นคง
ได้ไหมคะ
แล้วเราก็จับให้มันนอนในท่าที่มันคิดว่าคิดว่ามันสบายที่สุดแหละแต่เราอย่าให้ขามันเกาะเราก็แล้วกัน
เฮ้ย
<laughs> โอ้โห ตบมือ
เนี่ยตาย
เดี๋ยวผมจะให้คู่หูจูเนียร์ของผมเนี่ยลองบ้างได้ไหมครับ
ได้ครับ
จับได้เลย
ไม่เป็นไรจับได้เลยจับได้เลย
เนี่ยเหรอคะ
อย่างนั้นแหละครับเออดีดีมากทำตามที่พี่หนูบอกทุกอย่างจะดีเอง
ถ้าจับไปอย่างเงี้ยแล้วกดอย่างเงี้ย เอานิ้วกดกลางท้องมันไว้เลย กดนิ่งๆเลยนะค่อยๆปล่อยมาได้เลย
กว่าจะสำเร็จเสียเหงื่อหลายลิตรเลยนะครับน้องปั้นเก่งมากครับจูเนียร์ศิษย์พี่หน
อ่าตีมือหน่อย โอ้โห
เหนื่อย
เหูนื่อยอันนี้ตายจริงป่ะไม่รู้
บอกพี่แมงมุมเขาหลับแล้วลองปลุกแมงมุมดูบ้างสิครับน้อง
สงสัยจะตายจริงไม่ได้แกล้งตาย
อ้าว
ปั้น
ไม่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 
ตาย
โอ้
โอ
ย
น้อกจากโชว์แมงมุมแกล้งตายแล้วยังมีอีกโชว์เด็ดๆจากเจ้าไก่ฟ้าสีทองสุดสง่ามีนามว่าพี่เหลืองอีกด้วย
ก็เราก็เหมือนกับแมลงมุมอะครับเรา
อืมไม่น่าเชื่อนะเอาเดี๋ยวมาดูนะครับ
โอ้ย เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ
อุ๊ยอุ๊ย
ไก่ฟ้าแกล้งตายโอ้แม่เจ้าโอ้โห
ตาด้วยอะ พี่แท่งเขาหลับตาด้วย
จำไปเลย
เอาธนูมาปากแล้วเอาเลือดมันโรยหน่อยหรือว่าเอามีด
อืม
อ่า
ถ้ากับตัวนี้เราก็ไม่ลงไปใช้ยาสลบ
อ่า
ซึ่ง ซึ่งทรมานสัตว์ด้วยแล้วก็
เสียเวลา
เป็นอันตรายเป็นอันตรายกับเขาด้วย
ฮะ
เตะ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 
โอ้ เอาละครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงนะครับโชว์ความสามารถพิเศษแต่ว่าไม่ใช่พี่หนูแล้วนะครับคู่หูจูเนียร์ของผมครับน้องปั้นครับ
ด่านฝึกแมงมุมแกล้งตายจูเนียร์ของเราผ่านไปได้ด้วยดี
ทำให้เขาสบายไม่ที่สุดนะครับนะฮะแล้วก็ลูบกดเขาไว้
ส่วนด่านนี้จะเป็นยังไงนะเอ้
แล้วทีนี้ทำ
นอนลงไป
ยต้องลุ้นต้องลุ้น อะนอนซะนะเอ้ยนอนซะนะโอละเฮเอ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 
นะครับแล้วก็ลูบไป เดี๋ยวพอเขานิ่งเราจะรู้เองแหละ
เก่งมากครับน้องปั้นครั้งเดียวผ่านฉลุยต่อไปก็ถึงเวลาปลุก
แม่ ตัวนี้เล่นเก่ง
รอแป๊บสิล่ะ
ไก่ตื่นบ้างเอาละทีเนี้ย
นะครับ
ไม่ตื่นเดียวอ่ะตื่นแล้วตื่นแล้ว
เอาแล้วไงโอ้ยปลุก
ให้ลุกขึ้นมาสิ
แล้ว
ไม่ตื่นอีกแล้วโอ้
ให้ลุกขึ้นมา
เป่าแรง
มีอะไรหักค่าตัวน้องปั้นนะครับผมไม่เกี่ยว
เอา
ไปละ
ไม่ลุกอีกแล้วค่ะ นี่ ปึ๊บ
เอาลงมายืน
ปล่อยปล่อยกับพื้นเลยปล่อยกับพื้นเลย
นี่ค่ะ ชึบ เย้
อ่า
เก่งจังเลยตัวนี้
มีตัวไหนที่โกอินเตอร์บ้างพี่
โกอินเตอร์ด้วยแล้วดุร้ายด้วย
โอ้เริ่มน่ากลัวท่านผู้ชมครับ น้องๆหนูๆนะฮะเดี๋ยวดูนะครับว่าตัวที่โกอินเตอร์ตัวไหนครับ
เฮ้ยหุยอันนี้มันงูเห่าดิครับอย่าบอกนะครับพี่เขาจะโชว์ฉากเล่นกับงูเห่าอู้ยน้องๆหนูๆรับชมโชว์นี้แล้วห้ามลอกเลียนแบบอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ที่พี่เขาทำได้เนี่ยเพราะว่าเขาฝึกฝนมาเป็นอย่างดีดูสิครับอุ้ยงูเห่าขู่ใหญ่เลยครับยุ้ยน่ากลัวสุดๆอุ้ยทั้งงูเห่างูหอนโอ้ยน่ากลัวจัง
โอ้โหรายละเอียดเยอะมากนะนี่ถ้าไม่ใช่มีประสบการณ์จริงๆเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะจริงๆแล้วพี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
หายใจไม่ค่อยทั่วท้อง
ก็ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
โอ้โห
โอ้
ยี่สิบกว่าปีที่พี่หนูนะคุ้นเคยกับสัตว์เหล่านี้นะครับอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะดูแลเขายังไงนอกจากเราใช้งานเขาแล้วเนี่ย
ก็จะมีภรรยาผมเนี่ย
ฮะ
คือแม่บ้านเนี่ยเป็นคนจัดเตรียมให้
อ๋อไปอีกแผนกหนึ่งผมไปหาภรรยาพี่ก่อน
ครับได้ครับ
นะครับแล้วไปดูว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยเขากินอะไรและชอบอะไรกันบ้าง
กินอะไร
ครับ
ครับผม
งั้นไปกันเลยนะคะ
นะครับพี่ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือภรรยาพี่หนูนะครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อพี่อะไรครับ
อ๋อ
ชื่อพี่บุญเนียมค่ะ
ฮะ
เรียกพี่เนียมก็ได้จ้ะ
แล้วใครคนไปจ่ายตลาดไปซื้อของพวกนี้ฮะ
ส่วนมากจะเป็นพี่ไปค่ะ
พี่เนียมไปเองนะค่าใช้จ่ายเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ย
ใช่ ประมาณสามหมื่นถึงห้าหมื่นบาท
โอ้มีการลงทุนนะฮะ
เฉพาะค่าอาหารเหรอคะ
ใช่
สูงนะครับเนี่ย
ใช่ใช่
แบบนี้นี่
แล้วมันก็ต้องมีค่ายารักษาโรคค่าสัตวแพทย์ค่า
เออใช่ ปี
จิปาถะ
เมื่อตะกี้นี่คือ
เดือน
เวลาเขาไม่สบายเราก็ต้องให้สัตวแพทย์มา
ยังไม่รวม
ยังไม่รวมอื่น
ดูแลใช่ยังไม่
ยังไม่รวม
ๆอาหารเนี่ยต้องเสียแน่นอนและสัตวแพทย์กี่เดือนมาที
รวมอื่นๆ แน่นอน เขาจะมาทุกทุกเดือน
อ๋อทุกเดือน
ถ้าเป็นกรณีพิเศษที่สัตว์ไม่สบายเนี่ยเขาเราโทรเขาก็ต้องมาเลยเวลาเราให้อาหารเนี่ยเอ๊ะเราต้องสังเกตว่าทำไมวันนี้เขากินน้อย
อ่า
ไม่สบายหรือเปล่า
อ่าเอ๊ะวันนี้เขาทำไมซึมซึมทำไมไม่กินอาหาร
ครับพี่
ไม่ใช่เลี้ยงว่าไออาหารวางโยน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 ไม่ใช่
อืม
เราต้องดูด้วยว่าเราต้องสังเกตด้วยว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมเขาไม่กินอาหารทำไมไม่กินน้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหแล้วจริงๆแล้วพี่เนียนเป็นคนที่มี ธรรมชาติในรักสัตว์อยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
ไม่อะ
อ้าว
อยู่เมื่อก่อนก็เรียนหนังสืออย่างเดียว
ครับ
พ่อแม่เป็นข้าราชการไม่เคยเลี้ยงกระทั่งหมายังไม่เคยเลี้ยงเลย
ครับ อ้าวแล้วมาเจอพี่หนูนี่คือยังไงฮะก็
ก็เขาเลี้ยงอยู่อ่ะ
เขาเลี้ยงแล้วยังไง
ก็ก็ต้องเลี้ยงดิ ก็ถ้าเราบอกว่าอ้าวให้เลือกสัตว์กับเราอ่ะเลือกใครเขาเลือกสัตว์แล้วเราก็ซวยดิ
ฮะ <laughs> แล้วเขาถ่ายทอดวิชาหรือเปล่าพี่หนูถ่ายทอดวิชาในการ
มันมันเป็นไฟบังคับคือมันจำเป็นต้องทำไงคือเรามาอยู่บ้านเขา
ดูแลสัตว์ อืมอืม
แล้วแกขยันหามานะไอ้นู่นหามานี่หามาแล้วไม่บอกแล้วมันกินไอ้นู่นนะกินไอ้นี่นะ
ไม่บอกด้วยเหรอ
ต้องต้องรู้เองอ้าวมาแล้ว
เฮ้ย
แดนเซอร์
โอ้โห โอ้โหพี่หนูนะครับเอาเจ้าแดนเซอร์ที่กินจุที่สุดนะครับในโมเดลลิ่งของเรานะครับมาโชว์นะฮะ
โอ้โห เดินมากินถึงที่เตรียมอาหารเลยนะครับพี่แดนเซอร์ สงสัยจะรอพี่แท่งกับน้องปั้นไม่ไหว <laughs> เอ้าพี่แท่งน้องปั้น
ปอกเปลือกออกให้ หั่นให้พอดีคำอะไรอย่างเงี้ย
รีบๆช่วยพี่เนียมเตรียมอาหารเลยครับเดี๋ยวตัวอื่นๆตามมาจะยุ่งกันใหญ่ <laughs> และก่อนไปให้อาหารเหล่าสัตว์พี่เนียมก็ต้องหั่นเนื้อสดและผลไม้แต่ละอย่าง
อิ่มเรียบร้อยเอากลับบ้านด้วยใช่ไหม
เออไม่เอา
ให้ดี
อ้าว
บ้านด้วย
คำและ
ไม่
เหมือน
ปอกเปลือก
กินแล้ว
ผมเมื่อเช้าเห็นไหม
ให้อีกด้วยแหม
ไม่กินแล้วใช่ไหม
เดินที่ตลาดอะให้อะไร
เริ่มอิ่มแล้ว
ใส่ใจรายละเอียด
เอาหมดอะ
เริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว
สุดๆจากนั้นก็ไปเสิร์ฟที่พัก
เริ่มอิ่มแล้ว
โอ้นี่เห็นไหม
กันเลยละครับโอ้โห วี ไอ พี ไปเลย
แต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่เนียนก่อนนะฮะขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เนียนครับ
ดีค่ะ
ที่มาสอนนะครับแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวเรื่องอาหารโภชนาการต่างในการดูแลสัตว์
ค่ะ
อืม
นะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปหาพี่หนูกัน
แต่ก่อนที่เราจะไปหาพี่หนูนะคะพี่แท่ง
ครับ
เราไปเตรียมความรู้เพื่อก้าวเข้าสู่อาเซียนอย่างมั่นคงในช่วงชวนรู้อาเซียนกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงชวนรู้อาเซียน สวัสดีครับพบกับน้องเจมในช่วงชวนรู้อาเซียนที่จะมาไขข้อสงสัยเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับอาเซียนนะครับตามน้องเจมไปเลยครับ กดดันอาเซียน
อ้าวน้องเจมส์ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่ดาว
สวัสดีครับ
ก็ครูให้ทำรายงานเกี่ยวกับอาเซียนอยู่ครับ แล้วก็หาคำขวัญอาเซียนยังไม่เจอเลยครับแล้วพี่เจ้ารู้ไหมครับว่าคำขวัญอาเซียนคืออะไรอะครับ
คำขวัญของอาเซียนเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่ง วิสัยทัศน์ หนึ่ง อัตลักษณ์ แล้วก็ หนึ่ง ประชาคม หรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า one vision one identity แล้วก็ one community นะครับ วิสัยทัศน์เนี่ยก็คือการที่มองไปข้างหน้าสำหรับวิสัยทัศน์ของอาเซียนเนี่ยก็คือการที่เรามุ่งไปสู่ประชาคมที่มีความสามัคคี อยู่ร่วมกันอย่างสันติ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันนะครับ รวมถึงเป็น สังคมที่มีความเอื้ออาทรต่อกัน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลก ส่วนเรื่องอัตลักษณ์เนี่ยก็หมายถึงว่าการที่เรามีประวัติศาสตร์ แล้วก็มรดกทางวัฒนธรรมร่วมกันนะครับที่น้องเจมส์จะเห็นได้ว่าเรามีอาหาร มีดนตรี แล้วก็มีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันนะฮะสำหรับหนึ่งประชาคมเนี่ยก็คือประชาคมอาเซียนที่มีสามเสาหลัก ก็คือเสาด้านการเมืองและความมั่นคง เสาด้านเศรษฐกิจ แล้วก็เสาด้านสังคมวัฒนธรรมนะครับ จดทันไหมครับเนี่ย
ทันสิครับทันเลยครับ
โอเค เยี่ยมเลยครับ
วันนี้น้องเจมต้องขอขอบคุณพี่จามากเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเจมครับ
ครับ
สำหรับน้อง ๆ ที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาเซียน สามารถส่งคำถามได้ที่ Facebook One Brain Two Hand คำถามไหนได้รับคัดเลือกมาถามในรายการ จะได้รับของที่ระลึกจากกระทรวงการต่างประเทศ ส่งไปให้ถึงบ้านเลยครับ สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ